รอบสีดเนี่ยสีดโสมแดงใส่หน้าเข่านะครับ อะมิโน กับโสมแดงนะครับ ผสมครั้งละสองร้อยลิตรนะครับ สองร้อยลิตรนี่ผมสิใส่ สามฝานะครับ เอาเข้มๆในจักหน่อยเนาะ สามฝานะครับ อันนี้อะมิโนนะครับ ละลายน้ำหนึ่งลิตรซะก่อนนะครับ อันนี้ก็ใส่สามฝาคือกันนะครับ ปีนี้ผมสิใส่โสมแดงกับอะมิโนอย่างเดียวสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับรอเบิ่งนะครับคอยติดตามผลผลิตนะครับขอบคุณครับ
อาหารชูกำลังพืช
พี่ดีแจงเพิ่นกำลังฉีดโสมแดงนะคะ เพิ่นดูค่ะเขาใส่โสมแดงกอใหญ่ใบตั้งนะคะ
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็ว
กอใหญ่ใบตั้งอีหลีจ้ะ
แข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดง
โสมแดงของเฮานะคะ เป็นชีวภาพนะคะ
ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง
ฉีดง่ายๆค่ะฉีดง่ายๆค่ะ หน้าตรงนี้เพิ่นบ่ได้ฉีดโสมแดงค่ะ
โสมแดงอะมิโนโสมแดงออกผลดีโสมแดง
เห็นบ่ค่ะหน้าเพิ่นฉีดโสมแดงมา
โสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผง โสมแดงอะมิโน โสมแดงออกผลดี โสมแดง โสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุด